สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบีก็อยู่ที่บอนสีบ้านพุ่มไม้นะคะ ของพี่เก่งนะคะ ก็วันนี้นะคะมีโอกาสนะคะได้มาเห็นบอนสีต้นนี้เลยนะคะ ก็คือสุดปรารถนานะคะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของสุดปรารถนากันนะคะ อย่างแรกเลยนะคะที่เราจะเห็นได้ชัดเลยนะคะ สุดปรารถนาเนี่ยเขาเป็นบอนใบไทยนะคะ บริเวณกระดูกใบเนี่ยนะคะเขาจะออกอ่าเป็นสีแดงเลือดนกนะคะ แล้วก็ บริเวณใบเนี่ยนะคะ จะเห็นได้ว่า เขาจะกัด สีนะคะ กัดสีเป็นสีออกโทน ชมพูโอรสแบบนี้นะคะ พื้นใบนะคะอ่าเห็นไหมคะ อันนี้พื้นใบเขาจะออกเป็นสีน้ำตาลเข้มๆนะคะ ขอบใบของเขาเนี่ยนะคะ มีความพลิ้วพอสมควรเลยนะคะ จุด จุดกัดสีบนใบเนี่ยที่ออกเป็นสี ชมพูโอรสนะคะ หรือว่าส้มโอรสแบบนี้นะคะ เขาก็จะกระจายทั่วทั้งใบแบบนี้เลยเนาะ เขาเนี่ยนะคะจะมีความคล้ายกับ ไก่ราชาวดีนะคะ แต่ไก่ราชาวดีนะคะ เขาจะกัดสี แดงขาวเนาะ อ่าแต่ว่าสุดปรารถนานะคะ เขาจะกัดสีเป็นสี ชมพูโอรสนะคะ หรือว่าส้มโอรสนั่นเองนะคะ ก้านใบของเขานะคะจะเป็นสีดำสนิทเลยนะคะทุกคน ซึ่งสุดปรารถนาเนี่ยนะคะ ก็เป็นบอนสีที่ หลายๆท่านเนี่ยตามหากันนะ เพราะว่า เขาเป็นบอนที่มีความสวยความงามในแบบของเขามากๆเลยนะคะ หว่างหูของเขานะคะจะฉีกไม่ถึงสะดือเนาะ แล้วก็มีความห่างกันพอสมควรนะคะ อาจจะไม่ได้ชิดกันหรือว่าห่างกันมากจนเกินไปเนาะ เวลาเขากัดสีออกมาแล้วเนี่ยนะคะ เขาจะมีสีที่สวยมากๆเลยนะ ส่วนราคานะคะ ราคาของสุดปรารถนาตอนนี้เนี่ยบีไม่แน่ใจนะว่าอยู่ที่ ราคาประมาณเท่าไหร่เนาะ ก็ถ้าใครรู้นะคะ ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ อ่าสำหรับสายนักสะสมนะคะ ก็พลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับบอนสีอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่น่าสะสมมากๆเลยนะคะ สำหรับกระถางนี้นะคะ สุดปรารถนานั่นเองนะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ บีก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่รับชมรับฟังจนจบคลิปในวันนี้นะคะ ยังไงนะคะ บีรบกวนนะคะ เพื่อนๆทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บีด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ